สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับพระคำยามเช้า เรายังคงอยู่กับพระธรรมลูกาวันนี้เรามาคุยเรื่องสำคัญยิ่งชีวิต จากพระธรรมลูกาบทที่ 9 ข้อที่ 57 ถึงข้อที่ 62
พระธรรมลูกาบทที่ 9 ข้อ 57 ถึง 62 เมื่อพระองค์กับเหล่าสาวกกำลังเดินทางไป มีคนหนึ่งทูลพระองค์ว่า พระองค์เสด็จไปทางไหน ข้าพระองค์จะตามพระองค์ไปทางนั้น พระเยซูตรัสแก่เขาว่า หมาจิ้งจอกยังมีโพรง และนกในอากาศก็ยังมีรัง แต่บุตรมนุษย์ไม่มีที่ที่จะวางศีรษะ พระองค์ตรัสแก่อีกคนหนึ่งว่า จงตามเรามาเถิด แต่คนนั้นทูลตอบว่า พระองค์เจ้าข้า ขอทรงโปรดให้ข้าพระองค์ไปฝังศพบิดาข้าพระองค์ก่อน พระเยซูจึงตรัสกับเขาว่า ปล่อยให้คนตายฝังคนตายของเขาเองเถิด แต่ส่วนท่านจงไปประกาศแผ่นดินของพระเจ้า อีกคนหนึ่งทูลว่า พระองค์เจ้าข้า ข้าพระองค์จะตามพระองค์ไป แต่ขออนุญาตให้ข้าพระองค์ไปลาคนที่อยู่ในบ้านของข้าพระองค์ก่อน พระเยซูตรัสกับเขาว่า ถ้าผู้ใดเอามือจับคันไถแล้วหันหน้ากลับเสีย ผู้นั้นก็ไม่สมควรกับแผ่นดินของพระเจ้า
เมื่อพระเยซูสอนเรื่องการเป็นสาวก และการติดตามพระเยซู ก็ยังมีคนจำนวนมากมายที่อยากจะติดตามพระเยซู และก็ใช้คำพูดที่ดูเหมือนเด็ดขาด พระองค์จะไปไหนข้าพระองค์จะไปด้วย นั่นคือคำพูดของคนที่หลังจากฟังพระเยซูเรื่องการเป็นสาวกแล้วเนี่ยเขาก็ตัดสินใจละตามพระเยซูแน่นอน ฉะนั้นพระองค์จะไปไหนข้าพระองค์จะไปด้วยนะครับอันนั้นคือสิ่งที่เกิดขึ้นแต่พระเยซูก็ พูดกับเขาว่า หมาจิ้งจอกมีโพรง และนกในอากาศยังมีรัง แต่บุตรมนุษย์ไม่มีที่วางศีรษะ ครับพูดง่ายๆพระเยซูแปลความว่า หมาจิ้งจอกยังมีที่พักอาศัย นกในอากาศยังมีรังนอน แต่บุตรของมนุษย์นั้นไม่มีที่ซุกหัวนอนหรือไม่มีที่วางศีรษะ นี่คือสิ่งที่พระเยซูบอก เพราะว่าคนที่เขาคิดว่าเมื่อเขาติดตามพระเยซูเนี่ยเขาจะสบาย เพราะพระเยซูมาโอ้โหยิ่งใหญ่มีอำนาจ นะฮะมีฤทธิเดชความหมายความมีฤทธิเดชฉะนั้นการติดตามพระเยซูย่อมสบาย ในความหมายความคิดอย่างนั้นอยู่แต่เมื่อพระเยซูว่า ก็ได้แต่ต้องทำความใจนะ ติดตามเราเนี่ย บอกอะไรไม่ได้นะ หมาจิ้งจอกกับนกในอากาศจึงดีกว่า แต่สำหรับพระองค์เองเนี่ยไม่มีที่วางศีรษะไม่มีที่ซุกหัวนอน เหตุผลไม่ใช่พระองค์จน แต่งานของพระองค์เนี่ย มันต้องเดินทางตลอด ไม่มีที่อยู่อาศัยเป็นหลักแหล่งแน่นอนต้องเดินทางตลอดแข่งทำงานแข่งกับเวลาตามที่พระบิดาใช้มา อันนั้นคือสิ่งที่พระเยซูต้องทำ นั้นแต่คนที่ตามพระเยซูก็คิดว่าพระเยซูคือกษัตริย์และอนาคตบั้นปลายก็คือจะต้องมีพระราชวัง นะฮะและเขาต้องมีตำแหน่ง แต่พระเยซูก็ชัดอีกครั้งว่าไม่ สิ่งนั้นจะไม่เกิดขึ้นอย่างน้อยก่อนหน้านี้ก็ทำนายเรื่องการที่พระเยซูต้องตายอย่างไรให้เขาฟังไปเรียบร้อยแล้วนะครับจากที่เขาคนมาฟังเสร็จแล้วเขาก็เริ่มตกผลึกทางความคิดว่าสิ่งที่ตัดสินใจนั้นมันผิดพลาด แม้แต่จะบอกปฏิเสธก็ใช่ที่นะฮะฉะนั้นบางคนจึงมาหาพระเยซูว่าพระองค์เจ้าค่ะ ขอทรงโปรดให้ข้าพระองค์ไปฝังศพบิดาก่อน นะฮะพระเยซูบอกว่าปล่อยให้คนตายฝังคนตายเถิดนะส่วนท่านนั้นจงไปประกาศแผ่นดินของพระเจ้า อีกคนหนึ่งก็มาทูลพระเยซูว่าพระองค์เจ้าค่ะ ข้าพระองค์จะตามพระองค์ไปแน่นอนแต่ขออนุญาตไปลาคนที่บ้านก่อน นะฮะพระเยซูก็หันมาตอบว่าผู้ใดเอามือจับคันไถแล้วหันหน้ากลับเสียผู้นั้นก็ไม่สมควรกับแผ่นดินของพระเจ้า ฉะนั้นสิ่งพระเยซูตอบเนี่ยกำลังจะหมายความว่าอะไร อันดับแรกเลยก่อนที่คุณตัดสินใจใดๆก็ตามแต่ตัดสินใจให้ดีทำความเข้าใจซะก่อน นะฮะไตร่ตรองให้ดีก่อนจะพูดว่าพระองค์ไปไหนข้าพระองค์จะไปด้วย นะครับพระองค์อยู่ที่ไหนข้าพระองค์จะอยู่ด้วยหรือหนักกว่านี้พระองค์ตายที่ไหนข้าพระองค์จะตายด้วยก็ตามแต่นะกว่าจะพูดคำพูดนี้ไตร่ตรองให้ดี คนที่ว่าดังกล่าวมานี้ไม่ได้ไตร่ตรองที่ดีมองแต่เห็นประโยชน์จะได้ นะฮะแล้วก็คิดตามพระเยซูไปบนประโยชน์ตรงนั้นแต่พอพระเยซูไม่มีผลประโยชน์ให้เขาก็ตีตัวออกห่างและคิดจะไม่ติดตามพระเยซูไปมีข้ออ้างต่างๆบางคนอ้างไปฝังศพบิดาคำว่าฝังศพบิดาในความหมายไม่ได้แปลความว่าบิดาเขาตายและขอให้ฝังศพ แปลความว่าเขาขอไปอยู่ดูแลบิดาจนกว่าบิดาเขาตาย นะฮะแล้วเขาจะติดตามพระเยซูไป นะครับอีกคนนึงบอกขอไปลาเขาที่บ้านก่อน นะฮะจริงๆไม่ต้องลาหรอกการที่เขาติดตามพระเยซูมายาวนานเนี่ยมาลามาแล้วจะกลับไปลาทำไมอีกนะฮะอันนั้นคือสิ่งพระเยซูก็ตั้งถามว่าคนนี้จับคันไถแล้วหันกลับก็ไม่สมควรกับแผ่นดินของพระเจ้านั้นสิ่งที่พระเยซูกำลังให้น้ำหนัก พระองค์ไม่ได้ว่าอะไรว่าคนจะติดตามพระองค์หรือไม่ติดตามพระองค์แต่พระองค์ให้มองเห็นว่าการติดตามพระเยซูเนี่ยเป้าหมายสูงสุดมันคืออะไร นะฮะและมันคุ้มกันไหม นั้นสิ่งพระเยซูพูดชัดว่าให้คนตายฝังศพคนตายเถิดแต่ท่านจงไปประกาศแผ่นดินของพระเจ้า นะฮะอีกคนหนึ่งพระองค์ตรัสว่า คนที่เอามือจับคันไถแล้วหันกลับเนี่ยนะฮะผู้นั้นก็ไม่สมควรกับแผ่นดินของพระเจ้า แต่สิ่งที่พระองค์ให้น้ำหนักมาสุดคือการติดตามของพระเยซูนั้นมันเกี่ยวกับเรื่องแผ่นดินของพระเจ้า มันเกี่ยวกับเรื่องของแผ่นดินสวรรค์ นะฮะนั้นต้องมาชั่งน้ำหนักให้ดีว่าระหว่างแผ่นดินของพระเจ้า เป็นสวรรค์กับแผ่นดินโลกนี้อะไรสำคัญกว่ากัน และพระองค์ก็ชี้ชัดลงไปว่าแผ่นดินสวรรค์มันสำคัญยิ่งกว่าแผ่นดินของโลกนี้ ชีวิตในโลกนี้กับชีวิตในสวรรค์ชีวิตในสวรรค์มันสำคัญกว่า เหตุผลเพราะคนเรายังไงก็ตาย แต่ในสวรรค์ไม่มีความตายไง นั้นคุณทำยังไงจะได้สวรรค์มาอยู่กับคุณ นะฮะนั้นการที่คุณจะทำอะไรตามแต่เพื่อผลประโยชน์ในโลกนี้มันเป็นเรื่องชั่วคราว นั้นถ้าคุณเห็นแก่ผลประโยชน์โลกนี้คุณก็ไม่สมควรอยู่ในเป็นสวรรค์หรอก นะเพราะว่าคุณไม่ให้ความสำคัญกับสวรรค์มากมายเลยคุณให้ความสำคัญกับโลกนี้ซะมากกว่า นะเรื่องของสวรรค์เป็นเรื่องที่อาจจะไม่สนใจซ้ำไป นั่นคือสิ่งพระเยซูให้มองเห็นว่าเมื่อเราที่ติดตามพระเยซูเนี่ย คำถามว่าติดตามพระเยซูเพื่ออะไร เพื่อแผ่นดินโลกนี้หรือเพื่อแผ่นดินสวรรค์ แต่ถ้าคนที่ตามพระเยซูเพื่อสวรรค์เขายินดีจะละทิ้งแผ่นดินโลกนี้ และเพื่อจะเอาแผ่นดินสวรรค์โดยการติดตามพระเยซูไป นะยอมเขาเรียกว่ายอมลงทุน ยอมจ่ายราคา พอดูแล้วว่ามันได้กำไรมากกว่า นั้นการตัดสินใจในการติดตามเป็นสาวกพระเยซูนะไม่เพียงแค่ผู้ติดตามพระเยซูเฉยๆแต่เป้าหมายสูงสุดก็คือการจะได้เป็นสวรรค์มาเป็นของตัวเองหรือการจะได้อยู่กับพระเยซูคริสต์เจ้าในสวรรค์ตลอดไปเป็นนิจนิรันดร์นั่นคือเป้าหมายสูงสุดของการเป็นสาวกของพระเยซูการติดตามพระเยซูฉะนั้นไตร่ตรองให้ดี นะฮะตัดสินใจให้ดีนะครับว่าการตัดสินใจเป็นสาวกพระเยซูเพราะอะไร ถ้าตัดสินใจเป็นสาวกเพราะพระเยซูเพื่อโลกนี้ท่านจะผิดหวังแน่นอน เพราะพระเยซูไม่มีที่ซุกหัวนอน ไม่มีอะไรให้ในโลกนี้ เพราะว่าเป็นของชั่วคราวแต่ที่พระเยซูมีให้คือว่า สมบัติในสวรรค์ สิ่งมีค่าในสวรรค์ ชีวิตนิรันดร์ในสวรรค์พระเยซูมีให้แน่นอนนั้นเมื่อท่านตัดสินใจติดตามพระเยซูตัดสินใจดีว่าติดตามพระเยซูเพราะอะไรเราร่วมใจอธิษฐานครับ พระบิดาพระเจ้าสรรเสริญขอบคุณในความรักพระเจ้าพระเจ้าอวยพรทรงนำให้ข้าหลายเรื่องจากการติดตามพระเยซูด้วยความเข้าใจ คือว่าติดตามพระเยซูนั้นเป้าหมายสูงสุดคือเพื่อแผ่นดินสวรรค์ไม่ใช่เพื่อแผ่นดินโลกนี้แต่เราขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ก็ไม่ละเลยเรากับความจำเป็นในโลกนี้จึงสรรเสริญและขอบพระคุณพระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ ท่านคิดว่า อะไรคือสิ่งสำคัญกว่า ระหว่างชีวิตโลกนี้กับชีวิตในสวรรค์ และเพราะเหตุใดจึงคิดเช่นนั้น
ข้อคิดประจำวันนี้นะครับ ชีวิตในสวรรค์ ย่อมสำคัญยิ่งกว่าชีวิตในโลกนี้
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อติดตามคลิปต่างๆของช่อง KKPL Live และสามารถสนับสนุนพันธกิจ ผ่านข้อมูลที่ปรากฏบนหน้าจอ